สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพามาชมบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นบ้าน มือสองค่ะที่เอ็มมาซื้อนะคะ ตอนนี้ก็ เตรียมรีโนเวท ภายในเดือนหน้านี้นะคะ เราก็จะเริ่มทำกำแพงก่อนนี่เพิ่งมาทำความสะอาด ตัดต้นไม้นะคะ ตัดต้นไม้แล้วก็ ตัดหญ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะคะ เราก็จะรีโนเวทใหม่หมดเลย ทั้งหลังนะคะ นี่มีหงส์ด้วย อันนี้เป็นบ้านคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะ นี่คือบริเวณบ้านนะคะ ทุกคน ค่ะ เราก็จะทำใหม่หมดเลยนะคะ ทำกำแพงทำ เดือนหน้าก็จะทำกำแพงก่อนค่ะ นี่เป็นตัวบ้าน สาธุ ไม่จุดธูปเหรอ นะคะ ก็ ภาคภูมิใจ <laughs> นะคะ นี่คือบริเวณนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง ขออนุญาต เอมขออนุญาตนิดนึงค่ะ เห็นเอมบ่ค่ะ เห็นเอมบ่ นี่นะคะ เป็น เห็นเอมไหม เห็นเอมไหม นะคะ ก็ จะรีโนเวทเริ่มเดือนหน้าค่ะ ทำกำแพงก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะ ทำตัวบ้านนะคะ ซึ่งออกแบบไว้หมดแล้ว นี่คือบริเวณบ้านทั้งหมด นี่คือหลังบ้านนะคะ นี่คือหลังบ้านทั้งหมด ก็จะทุบออกหมดเลย หลังบ้านก็จะทุบออกหมดเลยค่ะ เนี่ย ตรงนี้จะทุบออกหมดเลย รีโนเวทใหม่หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นห้องรับแขก เป็นห้องคาราโอเกะนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบบ้าน ดูมะม่วงนะคะ ยังเต็มต้นอยู่เลยเนี่ย เพิ่งมาตัด ต้นไม้ ตัดต้นมะขามค่ะ นะคะ แล้วก็มา เผาตรงนี้ <laughs> ทำความสะอาด พรุ่งเดือนหน้าก็จะทำ ถมดินเสร็จ เอ้ย ทำกำแพงเสร็จก็จะถมดินนะคะ นี่คือบริเวณบ้านทั้งหมดของเอมค่ะ นี่คือข้างบนบ้าน ตรงนี้ก็จะทุบออกหมดนะคะ คือตรงนี้เอมจะทุบออกหมดเลย คือรีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ ทุบออกทำใหม่หมดเลยทั้งหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะมีห้องมีคาราโอเกะ2ชั้นนะคะ เป็นบ้าน2ชั้นค่ะ มีหงส์ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำพุ ซึ่งจะเอา อัญเชิญปู่พญานาคกับย่าพญานาคมาอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยจะทำเป็นบ่อน้ำพุจัดสวน สวยๆค่ะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะคือ บริเวณบ้านนี่คือจะบ้านนี่เป็นตัวบ้านนะคะ นี่ยังไม่ได้รีโนเวทนะคะ เดือนหน้าจะเริ่มรีโนเวท ทำกำแพงเสร็จก็จะรีโนเวทตัวบ้านทั้งหมด ตรงนี้ก็จะเป็นปลูกหญ้านี่จะเอาหญ้าเทียมมาปลูกหมดเลย จัดสวนสวยๆตรงนั้นก็จะทำเป็นโรงจอดรถนะคะ ฝั่งนู้น นะคะ ข้างหลังก็จะทำเป็น โรงงานปลาร้าเล็กๆ แล้วก็ผงซักฟอกนะคะ ร้อนร้อนร้อน นะคะ เย้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดบ้านนิดนึงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ให้ดู ตอนยังไม่ได้รีโนเวท ฮะ เดี๋ยวรีโนเวทเสร็จก็ จะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยนะคะ